สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ รุ่นนี้ถามหากันเยอะมากๆเลยนะครับ มาแล้วครับ Toyota ท้ายโด่งนะครับ Toyota Exsior นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ 44,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวลาดกระบังร่มเกล้านะครับ ใครสนใจเน้นโทรเจรจาไปเช็คไปชมไปดูรถทดลองขับนะครับ ผมเจอแล้วสภาพมันน่าสนใจมากๆนำมาฝากนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตชี้เป้านะครับ ชี้เป้าท้ายโด่งนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้หากันเยอะมากๆเลยนะครับ 1 กว้างทนราคาน่าสนใจมากๆนะครับ 44,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาสภาพก็น่าสนใจนะครับ ใครอยู่ใกล้สนใจก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ เน้นโทรนะครับไลน์ไปก็ได้นะครับ ขอรูปขอคลิปได้นะครับ ผมชี้เป้านะครับ เนี่ยดูภายในนะครับ งามๆเลยครับ เบาะผ้าเกียร์ออโต้เครื่อง 1,600 นี่เลยครับ ลองโทรเจรจาดูนะครับ ขอรูปเพิ่มขอไลน์กันดูนะครับสำหรับผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ ไปเจอมาก็สวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับเผื่อใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นสภาพดีๆ ตัวนี้ก็คือกว้างครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 1,600 เครื่องทนนะครับ ตัวนี้ 4A นี่ครับทนจริง ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เน้นเลยครับ โทรไปครับไลน์ไปครับ 44,000 บาทนะครับ ต่อรองเจรจากันดูนะครับ โดยรวมถือว่าสวยและก็ดูแลง่ายอะไหล่ก็เยอะหาได้สบาย นี่เลยครับ มีตามกลุ่มของ Toyota ครับนั่นแหละครับ ก็จะมีอะไร ใครถูกใจสนใจโทรเจรจาเลยนะครับ โทรเจรจาเลย โดยรวมก็ภายในก็งามนะครับ เบาะยังแน่นๆอยู่เลยครับ แล้วเป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็ราคา 44,000 บาทนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปไหนก็ได้นะครับ ใครอยู่ใกล้กับไอเช็คไปชมทดลองขับนะครับ เนี่ยครับถึกทนแน่นอนรับประกันเลยตัวเนี้ยอะไหล่หาได้ครับ โดยรวมก็ใช้งานได้ครับ โทรเจรจานะครับ ผมเจอมาน่าจะเป็นประโยชน์จึงนำมาฝากนะครับ วันนี้ขอเป็นชี้เป้านะครับลดราคาหลักหมื่นนะครับเผื่อใครสนใจไปชมไปเช็คนะครับ ผมไม่ได้การันตีอะไรนะครับ แค่ดูสภาพแล้วกับราคาแล้วก็มีคนถามหาเยอะมากครับรุ่นนี้จึงนำมาฝากนะครับ โทรเลยนะครับ เน้นโทร โดยรวมถือว่าครบจบเอาไปใช้งานลองดู